สวัสดีครับ จากช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ตัวนี้จะเป็น Xiaomi Black Shark สี่ แบตหมดเร็วนะครับ แล้วก็แบตเสื่อม แบตบวมนะลูกค้าก็เลยเอามาเปลี่ยนแบตที่ร้านนะครับ นี่ ชื่ออุปกรณ์ Black Shark สี่นะครับ หน้าตาของแบตเตอรี่เป็นแบบนี้ แบตเตอรี่มันบวม แล้วก็ดันฝาหลังออกมานะครับ ดันฝาหลัง แล้วก็จะมีอาการแบตหมดเร็วนะครับ แบตหมดเร็ว แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์จะเพี้ยนเพี้ยน ประมาณว่า อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีๆก็เหลือ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ หรือไม่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยๆ เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องดับเองเลยนะครับ ก็เลยแกะออกมาดู ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่าที่มันบวมนะครับ อันนี้แบตบวมนะ แล้วก็เสียนะครับ ชาร์จไฟเข้าเร็วมาก แล้วก็แบตหมดเร็วมาก แล้วก็ดับไปเลยนะครับ ผมแกะฝาหลังให้ดู อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะครับ ถ่ายให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนไป นะครับ แบตเตอรี่ Black Shark สี่ ก้อนใหม่คือใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ประกอบขันน็อตอะไรละเรียบร้อย เดี๋ยวติดกาวนะครับ แต่ก็ถ่ายให้ดูก่อนว่าหลังจากเปลี่ยนแบตไปนะครับ มันก็ใช้งานได้ ชาร์จก็ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จเข้าขึ้นชาร์จด่วน แบบนี้ครับ ชาร์จด่วนชาร์จเร็ว ลองถอดดู แล้วก็เสียบสายชาร์จ นี่ครับ ขึ้นชาร์จด่วน ชาร์จเข้าละ ใช้งานได้นะครับ แบตก็จะใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับ แบตไม่หมดเร็วแล้ว ใครสนใจนะครับ Black Shark สี่นะ แล้วก็ Black Shark สี่ Pro ติดต่อไปได้เลยนะครับ รับเป็นแบตนะครับ ขอบคุณมากครับ